เสียงดนตรีช้าๆดังขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ Kindness Spark ช่องเล็กๆที่เล่าเรื่องของมนุษย์ความเมตตาและผลของการกระทำ ขอบคุณที่อยู่กับเราในวันนี้ คืนนี้เราขอพาคุณไปยังร้านข้าวต้มเล็กๆริมถนน สถานที่ธรรมดาที่กำลังจะกลายเป็นเวทีของบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครลืม ดึกเกือบเที่ยงคืน ร้านข้าวต้มเก่าๆ เปิดไฟนีออนสีขาวสว่าง โต๊ะสแตนเลสไม่กี่ตัว กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยคลุ้งในอากาศ ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ลำพัง เสื้อเชิ้ตซีดๆกางเกงผ้าขาดเล็กน้อย มือเหี่ยวย่นถือช้อนอย่างช้าๆ เขามากินที่นี่ทุกคืน สั่งเหมือนเดิม ข้าวต้มหมูหนึ่งถ้วย ผักกาดดองนิดหน่อย ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีใครสนใจ เพราะในสายตาคนอื่น เขาเป็นแค่คนแก่ธรรมดา เสียงหัวเราะดังลั่นขึ้น กลุ่มวัยรุ่นสี่ห้าคนเดินเข้ามา กลิ่นเหล้าแรง คำพูดหยาบคาย พวกเขานั่งโต๊ะข้างๆ เริ่มมองชายชรา หัวเราะเยาะ แซว ถากถาง เฮ้ลุงมากินข้าวต้มทุกวันไม่เบื่อเหรอ หรือไม่มีเงินไปกินอย่างอื่น ชายชราไม่ตอบ ก้มหน้ากินต่อ เหมือนไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น หนึ่งในนั้นลุกขึ้น เดินมาชนโต๊ะ น้ำซุปกระเด็น ช้อนหล่นลงพื้น ขอโทษด้วยนะลุงมือมันพลาด แต่เสียงหัวเราะกลับดังขึ้น เจ้าของร้านมองด้วยความกังวล แต่ไม่กล้าเข้าไปห้าม ชายชราก้มลงเก็บช้อน มือสั่นเล็กน้อย แต่สีหน้ายังสงบ พวกโจรไม่หยุด เริ่มผลักเก้าอี้ เตะโต๊ะ พูดจาดูถูก จนในที่สุด หนึ่งในนั้นตบหัวชายชราเบาๆแล้วพูดว่า อย่าทำเป็นไม่รู้สึกสิลุง หรือแก่จนชาไปแล้ว ร้านทั้งร้านเงียบ ลมหายใจของชายชราหยุดไปชั่วขณะ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยดูอ่อนล้า กลับนิ่งลึกอย่างน่าประหลาด เขาพูดเสียงเบา แต่ชัดเจน พอแล้ว เสียงนั้นไม่ดัง แต่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนทันที หนึ่งในวัยรุ่นหัวเราะ คิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่ทันใดนั้น ประตูร้านเปิดออก ชายฉกรรจ์หลายคนเดินเข้ามา เงียบ เด็ดขาด สายตาเย็นชา ทั้งร้านตกอยู่ในความเงียบ ชายชรายืนขึ้นช้าๆ หลังตรง ไม่งอเหมือนก่อน เขาหันไปมองกลุ่มวัยรุ่น รู้ไหม นรกของจริง ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือ ผลของสิ่งที่เราทำ ที่กำลังจะตามมา ไม่ถึงสิบนาที เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา ตำรวจ เจ้าหน้าที่ รถหลายคันจอดหน้าร้าน วัยรุ่นเริ่มสั่น บางคนหน้าซีด บางคนทรุดนั่ง ความจริงถูกเปิดเผย ชายชราคนนี้ ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคืออดีตผู้พิพากษา ผู้ที่เคยส่งคนชั่วเข้าคุกมานับไม่ถ้วน และคืนนี้ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาแค่ปล่อยให้ กฎหมาย และความยุติธรรมทำหน้าที่ของมัน กลุ่มวัยรุ่นถูกพาตัวออกไป ทิ้งความเงียบงันไว้ในร้าน ชายชรานั่งลง กินข้าวต้มต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าของร้านเดินมาวางชามใหม่ให้ มือสั่น สายตาเต็มไปด้วยความเคารพ ชายชรายิ้มบางๆ บางครั้ง ความเมตตา ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ และบางครั้ง นรกของจริง เริ่มต้นจากการดูถูกคนที่เราคิดว่าไม่มีอะไร ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวนี้ ถ้าคุณเชื่อในบทเรียนของชีวิต และความยุติธรรมที่ยังมีอยู่ อย่าลืมติดตาม Kindness spark เพื่อร่วมจุดประกายความดี และเตือนใจเรา ให้ไม่เหยียบย่ำผู้อื่นด้วยความคะนอง